สวัสดีค่ะ กาญจันจากหลักทรัพย์ TISCO ค่ะ วันนี้นะคะจะมาอัปเดตหุ้นศรีสวัสดิ์ คอร์ปอเรชั่น หรือ SAWAD ค่ะ สำหรับงบ คิว หนึ่ง ของศรีสวัสดิ์นะคะ ก็ออกมา in line with expectation นะคะ อี พี เอส ปีนี้ อี พี เอส คิว หนึ่ง นะคะ โต สิบจุดสี่เปอร์เซ็นต์ year on year นะคะ ลดลง ห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ คิว on คิว นะคะ Loan growth Net Interest Income Other Income นะคะ ก็ออกมาตามคาดนะคะ คิว หนึ่ง Profit ก็ account ประมาณ ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ของ Profit ที่เราทำไว้ทั้งปีค่ะ สำหรับ SAWAD นะคะ เมื่อวานนี้ได้มีการจัด Analyst Conference Call นะคะ คีย์หลักๆของ Conference Call ก็มี สาม ประเด็นนะคะ ประเด็นแรกนะคะ ทางบริษัทก็ชี้แจงว่าได้ตั้งสำรองเพิ่ม หกร้อยเจ็ดสิบแปด ล้านบาทนะคะ ก็คือคิดเป็นประมาณ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ของ Profit ปี สองพันสิบเก้า นะคะ สำรองนี้นะคะ ได้เอาออกมาจาก Retained Earning นะคะ แล้วก็เข้านะคะ สำรองใน Balance Sheet เลยนะคะ การตั้งสำรองเพิ่มรอบนี้นะคะ ก็ทำให้ Loan Loss Coverage ซึ่งปีที่แล้วเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ boost ขึ้นมาที่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ทางบริษัทก็ guide ว่าเป็น Management Overlay นะคะ แล้วก็เป็นสำรองที่ตั้งเผื่อสูงขึ้นนะคะ under ที เอฟ อาร์ เอส เก้า ค่ะ ประเด็นที่สองนะคะ ทาง Management ก็ guide ว่าครึ่งปีหลังของปีนี้นะคะ น่าจะเห็นแนวโน้มของ Loan Growth Fee Bad Debt Recovery Income และการขายประกันดีขึ้นค่ะ ประเด็นสุดท้ายนะคะ ทางบริษัทก็ guide ว่า เอ็น พี แอล นะคะ ที่ขึ้นมาอยู่ในระดับประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ ใน คิว หนึ่ง นะคะ under ที เอฟ อาร์ เอส เก้า นะคะ หลักๆก็ขึ้นมาเพราะว่าใช้มาตรฐานบัญชีใหม่นะคะ แล้วก็การตั้งสำรองที่ขึ้นมาใน คิว หนึ่ง นะคะ ก็เป็นเพราะการตั้งการใช้บัญชีใหม่เหมือนกันค่ะ บริษัทได้ไกด์ว่า level ที่เราเห็นใน คิว หนึ่ง นะคะ น่าจะเป็น level ที่คล้ายๆกันสำหรับ คิว สอง คิว สาม และ คิว สี่ นะคะ มาตรฐานบัญชีใหม่ของแบงก์ชาตินะคะ จะมาช่วยไม่ให้ลูกค้าตกเป็น เอ็น พี แอล ในไตรมาสถัดไปค่ะ สำหรับวิวของเรานะคะ เราได้มีการเอา Earning ลงนะคะ ปีนี้ สี่เปอร์เซ็นต์ แล้วก็ปีหน้าก็ สี่เปอร์เซ็นต์ นะคะ Target Price เรานะคะ ก็ลงมาจาก หกสิบ บาท เหลือ ห้าสิบ บาทนะคะ พี อี กับ พี บี วี ที่ imply ก็คือ สิบหกจุดสี่ เท่า พี อี แล้วก็ สามจุดสี่ เท่า พี บี วี นะคะ เรายัง recommend hold นะคะ ถึงแม้ upside จะหมดนะคะ ราคาหุ้นของศรีสวัสดิ์นะคะ ได้ขึ้นมา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะคะ จาก low นะคะ ขึ้นมา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ภายในเดือนหนึ่งนะคะ เรายัง recommend hold ด้วย Target Price สิ้นปีนี้อยู่ที่ ห้าสิบ บาทค่ะ สำหรับวันนี้มีเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ